จือปากโยนาเดปาโดเด บอเดดา เดเดีย ปาปาเดลูกตา ไป
นี่อ้วนนี่เห็นหรือยังเขาลงรูปลูกอ่ะ
ต่อ ไป ต่ออี
ที่พาไปเที่ยวอ่ะ
เอา เปิดงี้ก็ตีกันสิลูก
เปิด เก็บก็ได้
อืม
กด พี่นี่ก็ไม่ได้พี่ปุ่นมันดิ เห็นไหมบอกแล้ว
เอาเหรอ
นี่เราบอกไม่ปุ่นไม่ได้มันแข็ง มันต้องกดตรงนี้
อืม อืม
เขาบอกว่า
มันมีเลขอะไรบ้างอะคะ
ภาษารัสเซีย
เออ Remi รู้จักเลขอะไรมั่ง
ไม่มีแล้วที่หมดเลย
เลขอะไร อ๋อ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 อย่าไปถูก
มันมีกาเหรอ
ใช่
อันนี้ก็มีกาเหรอ
ใช่ค่ะอ่ะแล้วอย่างนั้นมันจะติดได้ยังไงล่ะลูก เนี่ยมันติดอยู่ตรงนี้บนนี้
มันนี่เหรอ
ใช่นี่ไง
มันอยู่อะไรเหรอ
เห็นไหม อืม นะ อย่าดึงนะไม่งั้นมันหลุดนะคะ เออดูได้อย่างนั้นแหละอ่ะกด จะได้กดได้ไงจิ้มได้อ่า
อากาศ
ทำไมอ่ะแม่กดอีกแล้วไหนกดเลขอะไร
ไม่สี
ให้กดเลขอะไรอันนี้เลขอะไร60
เขาสิ
ใช่ไหม 60 60 60 60ไหนกดเลขหนึ่งทีไหนเลขหนึ่งถึงไหมเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง นั่นเลขอะไรอันนั้น ten ปลาแปดเอก ปลาแปดเอก ไปแล้วไหน seven seven อยู่ไหน
เล่น
seven ตัวไหน seven ที่หนูชอบชี้นะเซเว่นอยู่ไหนเซเว่นเลขอะไรลูก seven seven เจ็ด ว้าย ป๊าป๊าติดสูงไปรอจิ้มไม่ถึงเลขหนึ่งอยู่ไหนไหน เลขหนึ่งอยู่ไหนเดินไปจิ้มจีเดินไปจิ้มเดินไปจิ้มเดินไปจิ้มไหนถึงไหมเอาเดินออกไปจิ้มไหนเลขหนึ่งอยู่ไหน <laughs> อันนั้นมันไฟลูก อันนั้นแปดให้หวยเหรอ58ออกไปแล้วนะ
เห็นไหม
<laughs> seven
เออ มีเซเว่นนะ
<laughs> มั่วแล้วเราอะมั่วแล้ว
อันนี้เซเว่นนะคะ ใช่เปล่า
เซเว่นอยู่นี่เซเว่นเลข7นี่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  เออเห็นไหมเจอแล้ว seven one น่ะหนึ่งเลขหนึ่งอยู่ไหน เลขหนึ่งอยู่นี่
ปลา
ปลาแปดลูก